เอาละครับ เราจะหาวิธีการช่วยเต่านะครับ เต่าที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แยกบางนานะครับ โอเค มานี่ มานี่ ไม่ต้องหัวหดไปหรอก ก็ช่วยๆมันหน่อยนะ ช่วยมันเอาลงไปในน้ำตรงนั้นแหละ เนี่ยครับเต่านะครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ปล่อยมันลงน้ำตรงเนี้ยแหละนะครับ ไม่งั้นมันโดนรถเหยียบตายแน่นอนเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเอาวางไว้ตรงถนนนะ แน่นอนว่าคุณคิด คุณลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้เลยครับเต่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะวางลงน้ำเนี่ย ผมขอดูตัวมันก่อน ว่ามันเป็นรูปร่างยังไงอะไรยังไงนะครับ อืม เป็นไงครับ ผมก็คิดว่าเออ มันยังเป็นกระกระดองที่คงสภาพดีอยู่ครับอันนี้ ไม่งั้นโดนรถเหยียบเละแน่นอนนะครับ ต่อให้กระดองมันแข็งแค่ไหนนะครับ <sighs> แต่ก็ต้องดูเล็บมันหน่อยนะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกลัวคนเลยนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆปล่อยมันนะครับ ค่อยๆปล่อยมันลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญเรื่องกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บเอาไปเลี้ยงนะครับ โอเค ผมจะปล่อยมันไว้ตรงนี้นะครับ เคาะกระดองทีนี่หัวหดเข้ามาในกระดองเลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ